สวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tida Channel นะคะคลิปนี้แอดมินพามาเช็คฟ้าฝนล่วงหน้าฝนหนักฝนเบาฝนน้อยฝนค่อยฝนเท่าเยี่ยวจักจั่นหรือไม่ตั้งแต่ 19 สิงหาคม 65 ไปจนถึง 24 สิงหาคม 65 ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากช่อง Tida Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยการกดติดตามให้ด้วยจ้าขอบพระคุณมากๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยในช่วง 19 สิงหาคม 65 ร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาประเทศลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือและภาคตะวันออกสำหรับทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรในช่วงวันที่ 20-24 สิงหาคม 65 ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพัดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะโดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเน้นเลยว่าเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้พูดง่ายๆก็ทั่วไทยเลยนะพูดง่ายๆว่าทั่วไทยเลยนะคะเน้นย้ำกันอีกหนึ่งครั้งในช่วง 20-24 สิงหาคม 65 นี้เตรียมจับหลังคาค่ะเตือนเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างคลื่นจะอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ 1-2 เมตรข้อควรระวังก็เน้นย้ำในช่วง 20-23 สิงหาคม 65 ขอให้พี่ๆน้องๆระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้เน้นบริเวณที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมที่อัปเดตรายงานให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบคลิปนี้กีลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย